และอยากให้คุณลองเข้าใจ ลองฟังดูเพื่ออาจจะเข้าใจ แต่ไม่รู้ว่าคุณจะเข้าใจมากน้อยแค่ไหน DHA yeah คุณนั้นไม่เข้าใจ คุณนั้นไม่เข้าใจ ในสิ่งที่ผมต้องการพยายามจะพูดมันออกไป คุณนั้นไม่เข้าใจ คุณนั้นไม่เข้าใจ ในสิ่งที่ผมต้องการพยายามจะพูดมันออกจากไม้คุณนั้นไม่เข้าใจ คุณนั้นไม่เข้าใจ ในสิ่งที่ผมต้องการคือความชัดเจนจากคุณไง คุณนั้นไม่เข้าใจ คุณนั้นไม่เข้าใจ จากนั้นคุณก็หาย คุณก็หาย คุณก็หายไป ผมต้องการความชัดเจนจากคุณเสียก่อน คุณจะเพิ่งรีบไปได้ไหมคืนนี้ผมยังไม่ได้นอน แต่สุดท้ายฉันเป็นคนที่ใจอ่อน ฉันยอมแพ้ละยอมแพ้นะยอมแพ้เธอก่อน
ฉันก็รู้ตัวเองเสมอว่าเธอต้องไป ฉันจะห้ามยังไงจะร้องยังไงยังไงตัวเธอก็ไป เธอไม่อยากจะคุยเพราะคุยกับฉันมันคงจะเสียเวลานานขอให้เรื่องของเราที่คุยกันให้มันเป็นเรื่องของเรื่องเมื่อวาน
คุณนั้นไม่เข้าใจ คุณนั้นไม่เข้าใจ ในสิ่งที่ผมต้องการพยายามจะพูดมันออกไป คุณนั้นไม่เข้าใจ คุณนั้นไม่เข้าใจ ในสิ่งที่ผมต้องการพยายามจะพูดมันออกจากไม้คุณนั้นไม่เข้าใจ คุณนั้นไม่เข้าใจ ในสิ่งที่ผมต้องการคือความชัดเจนจากคุณไง คุณนั้นไม่เข้าใจ คุณนั้นไม่เข้าใจ จากนั้นคุณก็หาย คุณก็หาย คุณก็หายไป ให้เวลาเป็นตัวเขียนบท ให้โชคชะตาเป็นตัวกำหนด จะพูดยังไงคุณไม่ฟังสุดท้ายแล้วมันก็จบ ผมนั้นเขียนเพลงอยากให้คุณนั้นชัดเจน หากว่าคุณไม่ต้องการผมเดี๋ยวตัวผมมันจะหายไปเอง
ทำยังไงตัวเธอก็คงไม่คิดจะกลับฉันจะพูดยังไงอะไรไม่ได้ทำได้แค่เพียงแค่หลับขอแค่ตื่นตอนเช้ามาพบกับเธอใหม่สิ่งที่ฉันต้องการจะพูดจะต้องการความชัดเจนจากเธอไง
คุณนั้นไม่เข้าใจ คุณนั้นไม่เข้าใจ ในสิ่งที่ผมต้องการพยายามจะพูดมันออกไป คุณนั้นไม่เข้าใจ คุณนั้นไม่เข้าใจ ในสิ่งที่ผมต้องการพยายามจะพูดมันออกจากไม้คุณนั้นไม่เข้าใจ คุณนั้นไม่เข้าใจ ในสิ่งที่ผมต้องการคือความชัดเจนจากคุณไง คุณนั้นไม่เข้าใจ คุณนั้นไม่เข้าใจ จากนั้นคุณก็หาย คุณก็หาย คุณก็หายไป